คุณเคยได้ยินเรื่องผู้นำฝ่ายหญิงเพียงคนเดียวในพระคัมภีร์ไหมคะ ในช่วงเวลาแห่งความสับสนวุ่นวายและไม่มีกษัตริย์ พระเจ้าได้เลือกผู้เผยพระวจนะหญิงขึ้นมา เดโบรา เธอไม่ใช่ราชินี ไม่ใช่นักรบ แต่เธอเป็นผู้วินิจฉัย เธอเป็นสตรีผู้มีความศรัทธาอย่างเข้มแข็งต่อพระเจ้า และในวินิจฉัยบทที่ 4 กล่าวว่า เดโบราผู้เผยพระวจนะภรรยาของลาปิโดตกำลังเป็นผู้วินิจฉัยอิสราเอลในเวลานั้น ในขณะที่ประชาชนหวาดผวา เธอนั่งอยู่ใต้ต้นอินทผลัม เธอเป็นผู้นำที่มีสติปัญญาและความกล้าหาญ และเมื่ออิสราเอลต้องการความรอด เธอก็เรียกบารักมาและประกาศว่า พระเจ้าไม่ได้ทรงบัญชาให้ท่านไปหรอกหรือ พระองค์จะมอบสิเสราไว้ในมือของท่าน บารักตอบว่า ถ้าท่านไปกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็จะไป แต่ถ้าท่านไม่ไป ข้าพเจ้าก็จะไม่ไป เดโบราตอบว่า แน่นอนฉันจะไปกับท่าน แต่ท่านจะไม่ได้รับเกียรติ เพราะว่าพระเจ้าจะมอบสิเสราไว้ในมือของผู้หญิง ดังนั้นเธอจึงไป นั่นไม่ใช่เพื่อการแสดง แต่เพราะเธอมีอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากพระเจ้า และเมื่อการต่อสู้มาถึง พระเจ้าก็ทำให้ศัตรูนั้นสับสน และอิสราเอลก็ได้รับชัยชนะ เพราะมีผู้หญิงคนหนึ่ง กล้าที่จะเป็นผู้นำในขณะที่ไม่มีใครกล้าที่จะทำ และนี่คือแบบอย่างอันทรงพลังของสตรีที่รักพระเจ้า ที่พระเจ้าทรงเลือกใช้ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่รักพระเจ้าอย่างสิ้นสุดใจ คุณก็จะได้รับโอกาสในการงานของพระเจ้าเช่นเดียวกัน